สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มีอยู่กับช่องน้ององุ่น วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire วันนี้เราก็จะมาสุ่มชุดใหม่นะคะ เป็นชุดหรรษาเจ้าปลาน้อยนั่นเองนะคะ เป็นของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนั่นเองเนาะ ก็ก่อนไปสุ่มก็อย่าลืมกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า ก็มาดูกันนะคะว่าเราแบบ <laughs> จะเกลือไหม โอเคเดี๋ยว ก็ก่อนหน้านี้เราก็เปิดไปแล้วนิดหน่อยนะคะ ก็ได้มาสิบเจ็ดโทเค็นเนาะ เดี๋ยวเราก็เริ่มทำการเปิดที่สิบกล่องแรกกันก่อนเลยดีกว่า โอเคก็ เกลือ เราไปกล่องต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคเราได้ชุดมานั่นเองเนาะ ก็มี สี่สิบห้า อันแล้วนั่นเองเนาะ เปิดกันไปต่อกันยาวๆเลยกันเลยดีกว่า เราได้ก็สิบเอ็ดอันแล้วนั่นเองเนาะค่ะ นะคะ ก็จะเปิดทีละสามกล่องนั่นเองเนาะ จะได้ไม่เปลืองเพชรนั่นเอง โอเคค่ะอีกห้าอัน โอเคครบแล้วนะคะ เกินมาหนึ่งอันด้วย ชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยใช้ได้เลยอะ เดี๋ยวไปเริ่มสุ่มชุดผู้ชายกันต่อเลยดีกว่า อยู่ไหนวะ เออเอาเกิน โอเคเราก็เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า อืม เกลือ ไปกันต่อเลยดีกว่า เออ เกลือมากเลย รอบนี้จะได้ไหม โอเคได้มาหนึ่งอันแล้วนะคะ แล้วก็เปิดกันต่อเลยดีกว่า อ๋อ โอเค ได้อีกอันหนึ่งแหละ ตอนนี้เราขาดอีกสามอันนั่นเองนะคะ โอเค ตอนนี้เราขาดสองอันแล้วนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ได้อีกอันหนึ่งแหละ เอาออกสองอันเลย โอเคนะ รอบนี้ก็ไม่เกลือนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปใส่ชุดผู้ชายให้ดูกันเลยดีกว่า โอเค
I'm the leader of the pack.
ชุดผู้ชายก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm the leader of the pack.
เจอกันใหม่ในคลิปหน้า รักผู้ติดตามทุกคนนะคะ
I'm the leader of the pack.